สายกิจกรรมต้องมาทางนี้เลย เล่นในที่ร่มไม่ต้องกลัวร้อน แอร์ช่ำๆกับที่นี่เลยค่ะ Legend Hero สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ที่นี่คือ Legend Hero Sport สนามเกมกีฬาชื่อดังจากประเทศเกาหลี บอกเลยว่ามีกิจกรรมเยอะมากมีถึง 16 เกมให้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ได้มาเล่นนะ แล้วแต่ละเครื่องเล่นก็จะมีหลากหลายโหมดเลยนะคะ จะเล่นเป็นคนเดียวหรือว่าเล่น 2 คนก็ได้ เกมต่างๆของที่นี่นะ เขาจะใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวขณะเราเล่น ซึ่งมันเร็วมากไม่อ่อมไม่ช้าเลยค่ะ คือแบบสนุกมาก
ทุกคนคือตอนนี้คือแบบเหงื่อแตกหนักมาก
ที่เนี่ยจะมี 4 เกมไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นพวกสกี ขี่ม้า เบสบอล soccer นะคะ ซึ่งเกมต่างๆเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบเลยตั้งแต่เด็กน้อยประถมเล่นได้นะคะ บางอันเนี่ยค่อนข้าง extreme เลยอาจจะต้องใส่อุปกรณ์ในการเล่นด้วยนะ มาเล่นขำๆแต่เรียกเหงื่อได้ค่อนข้างเยอะเหมือนออกกำลังกายเลยค่ะทุกคน Legend Hero Sport นะคะ ตั้งอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้น 3 ใครที่กำลังหากิจกรรมทำอยู่นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรแนะนำที่นี่เลยค่ะ Legend Hero Sport